กลับมาต่อในตอนที่ 5 นะครับ ในตอนที่ 5 นี้นะครับ เป็นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะที่ผมคิดว่าแหมมันจะมีประโยชน์ทุกคนมากๆเลยนะครับ เรื่องความเข้าใจนะครับว่าแม้ไฟล์เราจะมีขนาดเล็กแล้วก็ตามเนี่ย มันไม่จำเป็นนะฮะที่จะต้องบอกว่าเฮ้ยไฟล์จะลื่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายเข้าใจนะแต่ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ บอกเลยชีวิตดีๆนะครับ การทำงานแบบมือโปรเนี่ยมันต้องคล่อง มันต้องไว มันต้องสนุกครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมจะทำวงกลมขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกัน นะครับ วงกลมง่ายๆเลยนะ ผมไม่สนใจนะครับว่าจะกี่ขอบนะครับ แต่ถ้าผม push pull ขึ้นมา ผมเอาสักรัศมีสัก 0.5 แล้วกันนะ โอเค ผมกด push pull นะครับ ขึ้นมาประมาณนี้ จากนั้นผมจะกด B bucket นะ B นะ ทาสีครับ ผมก็จะเลือกสี เอาสีเป็นกระเบื้องแล้วกัน ทา แล้วก็เลือก texture ที่แบบดูแบบ หนักๆหน่อย ผมก็จะ make group นะครับ จากนั้นผมก็จะ copy ไป x 99 จากนั้นนะครับ ผมก็จะ copy ต่อ x 99 เห็นไหมครับ เริ่มหน่วงแล้ว และตอนนี้ครับ ผมก็จะเกิดอาการแบบ เห็นไหมครับ จะกระตุกอ่ะ นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ทั้งที่ไฟล์เนี่ยถ้าผมเซฟนะครับ ผมไม่ตั้งชื่อขนาดไฟล์นะ ผมเซฟไปเลย นะครับ ผมเซฟไปแล้วนะ Windows Model Info นะครับ คือผมจะเร็วขึ้นแล้วนะ เพราะว่าเราเรียนมาตอนที่ 5 แล้ว แต่ให้ผมช้า มันก็ไม่สนุกถูกไหม คนที่ เขาทำมาเรื่อยๆเนี่ย เขาก็มาดู เขาก็บอกเฮ้ยทำไมสอนช้าเหมือนเดิม ก็เราเรียนมา 5 ตอนแล้ว นั้นผมจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ dynamic นะครับ ถ้าใครติดตามอาจารย์ป้อมในการสอนนะ ไม่งั้นมันก็น่าเบื่อถูกไหมครับ เรียนมา 5 ตอนแล้ว ยังสอนมาตอนที่ 1 อยู่ มันเริ่มน่าไม่ได้นะครับ มันต้องแบบ ร้อนๆนะครับนะ มันต้องตื่นเต้นนะในการทำงานนะ และเรียนรู้ไปด้วย งั้นถ้าใครคิดว่าเฮ้ยคลิปนี้มันสอนทำไมกดเร็วจังเลย ก็ไปดูคลิปแรกๆมา มันก็ค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเองไม่ต้องกังวลนะ Model Info อยู่ตรงไหนก็ไปดูคลิปแรกมานะครับ โอเค ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าถ้าเราดูเนี่ย ผมเซฟไฟล์นะครับ เนี่ย นะ มันใช้เวลาเซฟนิดนึงนะ มันขึ้นนาฬิกาทรายเห็นไหม แล้วก็มาดูขนาดไฟล์นะครับ มันแค่319 ก็คือ 0.3 เมกเอง แต่ทำไมเครื่องหน่วงครับ เห็นไหมครับ เพราะอะไร เพราะว่าการแสดงผลของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ขนาดไฟล์อย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับภาพตรงนี้ด้วยครับว่ามันต้องประมวลผลยากหรือง่าย เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ย แหม ขนาดไฟล์เล็กแล้วก็ไม่ใช่บอกว่ามันจะได้นะ ดังนั้นเองเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้วิธีการปรับ นะครับ เอาละ ตัวแรกเลย ไปที่คำสั่งสไตล์ก่อนเลย นี่สไตล์ตรงนี้ สไตล์นะ สไตล์ นะครับจำให้ดีนะครับสไตล์นะตรงนี้สไตล์นะใน default tray นะสำคัญนะครับ แล้วตรงนี้ครับมันจะมีนะ in model เนี่ยรูปบ้านเนี่ยรูปบ้านไอ้เนี่ยคือสไตล์ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย in model เนี่ย นะครับให้เรามาที่คำสั่ง edit นะ แล้วก็ดูเนี่ยมันจะมี edge setting อันนี้ผมสอนละเอียดมากใน Zero to Hero นะครับเนี่ยสังเกตนะครับว่า คำสั่งนี้เนี่ยสไตล์ตรงนี้มันไม่มีนาฬิกา คือนาฬิกาเนี่ยมันจะบอกว่าสีเขียวขึ้นมามันจะเร็วอะถ้าเรามาดู edge setting ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามัน edge เนี่ยมันโชว์ edge กับ profile กับ dash เอา dash ต่อไปครับ เดี๋ยวก่อน dash ไม่หายไม่เป็นไรเอา profile ก่อนแล้วกันกด profile ก่อน จึ๊บ เห็นไหมครับถ้าเอา profile ออกไปปุ๊บเนี่ยสังเกตนะครับว่ามันจะขึ้นนาฬิกาสีเขียว ไม่ใช่นาฬิกาทรายขออภัยนาฬิกาสีเขียวนี่ครับกดอัปเดต ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะแสดงว่าไอเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับมันจะเร็วขึ้น เห็นไหมครับมันก็จะเร็วขึ้นรู้สึกได้เร็วขึ้นผมปิด edge อีกครั้งหนึ่ง edge คลิกตรงนี้นะปิด edge เมื่อปิด edge แล้วนะครับมันก็จะไม่มี edge โผล่ขึ้นมาเลยครับไอ้คือขอบตรงนี้แหละคือ edge เห็นไหมครับแล้วก็ไอ้ตัวนาฬิกาก็ขึ้นมาแบบนี้ครับโอ้โหทำงานได้ไวมากๆเลยครับ เนี่ยครับ ซึ่งเนี่ยแหมมันช่วยได้เยอะนะครับตรงนี้ครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ผมต้องเห็น edge ทำยังไงดี แหมถ้าเปิด edge ปุ๊บนะครับไฟล์ใหญ่ขนาดนี้ก็เอาเรื่องถูกไหมครับเนี่ย คลิกตรงนี้นะครับ มีวิธีนะมีวิธีนะครับก็คือแบบนี้ครับให้เราไปปรับเพิ่มเติมครับสมมติเราต้องการ edge ใช่ไหมแล้วมันไฟล์ขนาดใหญ่นะครับมีจำนวนมากอย่างเงี้ยนะครับ ขออภัยไม่ใช่ไฟล์ขนาดใหญ่โมเดลเนี่ยมันมีภาพละเอียดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าใจผิดว่าไฟล์ขนาดใหญ่เนี่ยไม่ใช่นะเพราะตอนนี้ถ้าเราเซฟเนี่ย แล้วไปที่ Windows เนี่ย Model Info เนี่ย ไฟล์ไม่ได้ใหญ่นะครับ 500K เอง 0.5 เมกเองนะครับเอาละวิธีการปรับนะครับไปที่คำสั่งครับ Windows นะครับ Preference Windows Preference นะครับผมจะสอนเร็วขึ้นนะเพราะว่าถ้ามาสอนแบบต้องช้าๆเหมือน ตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันน่าเบื่อนะคือขอย้ำอีกทีนะครับตรงนี้นะต้องเข้าใจนะถ้าใครอยากดูช้าๆไปดูตอนคลิปแรกๆมาก่อนเพราะว่าการสอนเริ่มๆหน้าๆมันน่าเบื่อนะครับเพราะว่าเราเรียนมาแล้วไงนะครับโอเคนั่นเองเนี่ยนะครับเราก็ปรับตรงนี้ครับ maximum texture size กด โอเค ปุ๊บเนี่ย ไอ้ texture ที่มันขนาดใหญ่เนี่ยสมมติมันขนาดใหญ่นะผมไม่แน่ใจอันนี้ใหญ่หรือเปล่าเพราะเอามาจากโปรแกรม SketchUp แต่ถ้าเราใช้เองของเราเอง texture มันใหญ่เนี่ยถ้าเรากดตรงนี้ครับ Windows นะครับ Preference แล้วก็ปรับตรงนี้ครับ เนี่ยปิดต่อไปเนี่ยมันเร็วขึ้นมากนะครับช่วยได้เยอะแล้วตรงนี้ครับเราก็ปิดตรงนี้ครับให้มันน้อยลงครับ เอาคูณ4แล้วกัน กดโอเค คือไม่ต้องให้เครื่องมัน render อลังการงานสร้างอ่ะ ให้มันทำงานเบาๆเราไม่ต้องการสวยมาก คือลดนะครับ ให้คอมพิวเตอร์มันเฮ้ยไม่ต้องสวยมาก ให้เป็น speed เพิ่มขึ้นได้ไหมนะครับ ก็ปรับไปดังนั้นเองเนี่ยตอนนี้ผมปรับละ Windows Preference นะครับ แล้วก็ปรับตรงเนี้ยเรียบร้อยแล้ว ก็ดีขึ้นนะครับ เนี่ยผมลื่นขึ้นนะ ลื่นขึ้น เห็นไหมครับ ลื่นขึ้นจากเดิมเยอะเลย ต่อไปครับ ถ้ามันยังกระตุกอยู่อีกนะครับ ไปอีกคำสั่งหนึ่งครับ ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ไปที่คำสั่ง Windows Model Info Windows Model Info นะครับ ตรงนี้ Model Info จากนั้นนะครับ มันจะมีคำว่า Rendering นะครับ Rendering ก็คือการ render ภาพนี่แหละ ให้เราปิดตรงนี้ครับ Use anti large textures นะครับ ปิดไปเถอะ มันจะช่วยให้นะครับเร็วขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องไปนะครับประมวลผลการป้องกันแบบเส้นแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะผมแปลให้ง่ายแล้วกันนะอ่ะกดครับจึ๊บแต่แน่นอน texture มันจะดูแปลกๆไปนะ texture มันจะดูแบบแปลกๆไป เส้นจะแปลกๆไป แต่แน่นอนครับเราไม่แคร์ครับ ผม save แล้วตอนนี้เป็นครับ มันก็จะโอเคขึ้นนะครับ ลื่นขึ้นจากเดิม ถ้าเราได้ดูคลิปที่ผ่านมาของผมนะ มันค้างไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมพอหมุนได้แล้วนะครับ เนี่ยพอหมุนได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไหมผมลอง Copy ทั้งหมดขึ้นไป เห็นไหมครับ โอเคเลย ชิวๆเห็นไหมครับ คลิปที่ผ่านมานี่ค้างเลยนะ เรียบร้อยครับ เสร็จเลยนะ แต่อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เรา Copy ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้คอมพิวเตอร์เราทำงานหนักนะครับ แต่นั้นเองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย การทำแบบนี้มันช่วยได้เยอะครับ แต่แน่นอนถ้าไฟล์มันใหญ่ขึ้นมากๆครับ วิธีทั้งหมดที่ผมสอนเราเนี้ยก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ แต่นั้นเองเนี่ย มันต้องอยู่ที่ว่าเราต้องเข้าใจหลักการในการทำงานอีกระดับหนึ่งครับ ซึ่งในกรณีที่เราแบบเอ้ยทำมาแล้วนะขั้นตอนแรกก็คือลด edge ลดขอบละจบละนะครับ แต่ก็ยังใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ก็มาปรับการแสดงผลครับนะลดทรัพยากรลงนะครับปรับหลายจุดที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นทำยังไง วิธีการทำนะครับ เมื่อไฟล์ขนาดใหญ่ เมื่อภาพมีความละเอียดสูง เราต้องจัดการ organize model เราให้ดีครับ ซึ่งในส่วนต่อไปนี้นะครับ เราจะเรียกว่าการจัดการโมเดลนะด้วย tag หรือ layer และก็ด้วยคำสั่ง outliner ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะครับ เข้าใจการจัดการนะด้วย tag outliner นะครับ บอกได้เลยว่าเรา turn pro แน่นอนในเรื่องของการปรับนะครับนะไฟล์แล้วก็การทำงานเนี่ยให้มันรวดเร็วนะครับ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ ติดตามนะครับ การปรับนะครับนะโปรแกรม SketchUp นะครับจัดการโมเดลด้วยการใช้ Tags ครับ